สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FFF และนี่คือรายการคนตกงานมาเล่าเรื่อง แต่ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอเสนอตอน ยังไม่ได้ตั้งชื่อ ช่วยตั้งให้ด้วย ขอบคุณครับ ระหว่างนั้นที่บ้านของวาสนาต่างก็รอสุขกับพล แต่ทั้งสองไม่มีใครมาเลย ทั้งวาสนาพ่อและแม่ต่างก็เริ่มใจคอไม่ดี แต่ในใจก็ได้แต่คิดในแง่ดีว่าสุขคงติดธุระด่วนจึงมาไม่ได้ ส่วนเจ้าตู่ที่นอนเงียบๆในยามค่ำคืนกลับหอนเป็นระยะระยะคล้ายกับว่าเห็นอะไรบางอย่าง ด้วยบรรยากาศที่ผิดวิสัยในคืนนี้ ทุกคนเลยไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน รอจนถึงรุ่งเช้า ตาเลืองพ่อของวาสนาก็ไปดูพลที่บ้าน เมื่อไปถึงบ้านพล ตาเลืองก็เจอพลจึงได้พูดคุยกัน
เมื่อเย็นวานทำไมไม่ไปกินข้าวที่บ้านลุงล่ะ
ฉันไม่ค่อยจะสบายตัวเท่าไหร่นะจ๊ะ
แล้วตาโพไปไหนล่ะ
พ่อออกไปนาแล้วจ้ะ
อ๋องั้นลุงกลับก่อนนะ
ตาเลืองเดินออกจากบ้านพลกำลังจะกลับบ้านของตัวเอง วาสนาเดินมาพร้อมกับตาโพ
จะไปไหนกันล่ะ
ตาเลือง แกรีบเดินตามฉันมาเลย ไปที่สระน้ำทุ่งนาฉันนะ
พ่อ พ่อ พี่สุขจ้ะ พี่สุขจ้ะ
สุขมันทำไม
เกิดเรื่องร้ายกับพี่สุขจ้ะ เรารีบไปกันเถอะพ่อ
เออไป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 เร็วๆ
พอไปถึงก็เจอสุขนอนสลบอยู่ขอบสระ ตาเลืองจึงเอานิ้วอังที่จมูกก็รู้สึกได้ว่าสุขยังมีลมหายใจอยู่ ตาเลืองกับตาโพช่วยกันหิ้วแขนของสุขคนละข้างพาสุขไปที่บ้านของตาเลืองก่อน หลังจากที่ตาโพช่วยสุขจนถึงบ้านตาเลืองแล้ว ก็กลับมาบ้านแล้วเล่าเรื่องสุขให้พลฟัง พลถึงกับตาตื่นยิ้มแป้นขึ้นมาทันที มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีทันใด พลเริ่มรู้แล้วว่าวิชาของตามั่นคงจะเริ่มทำงานแล้ว พลผู้อยู่เบื้องหลังความชั่วร้ายและความเป็นผู้รู้ถึงอำนาจมืด เมื่อพลได้ทราบข่าวของสุขที่ต้องมาเป็นแบบนี้ ในใจลึกๆของพลก็ยังรู้สึกผิดอยู่เหมือนกันวาสนาจะต้องหันมารักในตัวของเขาบ้างแหละ ผลบ่นพึมพำพางยิ้มกับตัวเองว่า
ตามั่น แกนี่เก่งจริงๆ อีกไม่กี่วันเราคงได้สมหวังดังใจหมายแล้วล่ะ นั่นเองยิ้มอะไรหรือ ไอ้ลูกรัก
เปล่าจ้ะพ่อ ไม่มีอะไร และเมื่อทุกอย่างผ่านไปได้3วันแล้ว จนตอนนี้เป็นระยะเวลา6วันแล้ว ผลยิ่งใจจดใจจ่อมากขึ้น รอเวลาว่าเมื่อไหร่วาสนาจะมีเสน่หากับเขาสักที ผลเอาแต่คิดถึงวาสนา และแล้วสิ่งที่พลหวังก็เป็นจริง ในขณะที่พลกำลังก้าวขึ้นบันไดจะเข้านอนในบ้าน พลเองก็ได้ยินเสียงวาสนา
พี่พล พี่พลอยู่ไหม
พลรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก เขารีบหันหน้าไปมองแล้วรีบวิ่งลงจากบันไดไปหาวาสนาที่ข้างล่าง วาสนาหญิงสาวคนที่เขาปรารถนานั่นเอง วาสนาบอกให้พลพาเธอออกไปเที่ยวเล่น พลไม่รีรอ พาหญิงสาวที่เขาหลงรักออกไปขับรถเล่นทันที
จอด จอด จอดก่อนจ้ะพี่
จอดทำไมล่ะจ๊ะ
จอดสิ แล้วลงเดินตามฉันมา
ได้สิจ๊ะ จอดตรงนี้เลย วาสนา เราจะไปไหนกันจ๊ะ
เราไปหาที่เงียบๆคุยกันและทำอะไรสนุกๆกันเถอะจ้ะ
ได้สิจ๊ะ ดีเลย
เดินตามฉันมาเร็วๆสิ
รอพี่ด้วย หายไปไหนแล้ว
ฉันอยู่ตรงนี้จ้า
นี่ไง จับได้แล้ว แต่สิ่งที่ทำให้พลถึงกับสะดุ้ง นั่นก็คือกลิ่นตัวของวาสนา พลรีบผละตัวออกจากวาสนา แล้วก็ต้องตกใจกับคนที่อยู่ตรงหน้า
นี่ไม่ใช่กลิ่นของวาสนานี่ แต่นี่มันคือกลิ่นเหม็นเน่าของซากศพชัดๆ เธอไม่ใช่วาสนา เธอเป็นใคร
กูเอง กูไงล่ะ กูจะมาเอาชีวิตมึง
ทันใดนั้น ร่างกายของวาสนาค่อยๆสลายไปกลายเป็นผีสาวที่โชกไปด้วยเลือดที่ชุ่มตัว ทั้งกลิ่นเหม็นคาวคละคลุ้ง ผสมกลิ่นเหม็นเน่า พร้อมกับแลบลิ้นปลิ้นตา ทำให้พลกลัวจนเสียสติไปเลย
ปล่อยกู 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 ปล่อย นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ มันต้องไม่เป็นแบบนี้สิ
ไม่ ไม่ กูไม่ปล่อย กูจะตามมึงไปทุกทุกที่
ย้อนเวลากลับไปเมื่อตอนใกล้ค่ำก่อนหน้าที่พลจะเจอเหตุการณ์นี้กับตัวเอง ตาโพได้ไปกินเหล้ากับตาเลืองที่บ้านวาสนา ก็ได้มีการถามไถ่ถึงสุขว่าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็คุยเล่นตามภาษาคอเดียวกัน
เล่าวันนั้นไอ้สุขมันเป็นยังไงบ้างวะ
เกิดเรื่อง พ่อกับแม่สุขก็มารับสุขกลับไปแล้ว มึงเชื่อไหม พวกเราอยู่ที่นี่ บ้านนี้กันมาตั้งนานโขแล้วนะ ไม่เคยเจอผีเลยว่ะ แต่ไอ้สุขมันพร่ำเพ้อว่าโดนผีหลอก จนเสียสติเลยว่ะ มันยังชี้มือไปทางโน้นอีกนะ
เออ จริงว่ะ กูก็ไม่เคยเจอ
ส่วนตอนนี้มันกลายเป็นคนคุ้มดีคุ้มร้ายไปเลยว่ะ เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย เรื่องงานมั่นคงต้องชะงักไปก่อน พ่อกับแม่สุขก็คงเข้าใจ
เออ กูก็เข้าใจว่ะ เข้าใจว่ากูปวดฉี่ <laughs> เดี๋ยวไปฉี่ก่อนนะ
เออ เดินไหวปะวะ
โอ้ย สบายมาก
ตาโพจึงลุกเดินโซซัดโซเซไปข้างๆบ้านวาสนา และในขณะนั้นเองเจ้าตู่หมาแสนรู้ของวาสนา ก็กำลังจะขุดคุ้ยดินตรงจุดนั้นพอดี ซึ่งเป็นจุดเดียวกันกับที่พลเอาต้นว่านมาฝังไว้
หลบไปไอ้ตู อุ้ย นั่นมันต้นอะไรวะ เออ ต้นอะไรก็ไม่รู้ กูขอฉี่หน่อยละกัน คิดซะว่ากำลังรดน้ำให้มันละกัน จะได้โตเร็วๆ
โพยืนฉี่ก็มีควันโพยพุ่งขึ้นมาในเงามืด ด้วยความเมาของตาโพก็ไม่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติแต่อย่างใด หลังจากฉี่เสร็จแล้ว ตาโพก็เดินข้ามตอนนั้นไป และควันโพยพุ่งนั้นก็ลอยไปอย่างรวดเร็ว ส่วนคืนนี้ตาโพกลับบ้านมาด้วยความเมา จึงไม่รู้เลยว่าพลหายไป พอวันรุ่งขึ้นฟ้าสาง ชาวบ้านออกไปที่ไร่นา ก็เจอพลมานอนข้างทาง ชาวบ้านจึงนำพลมาส่งที่บ้าน อาการของพลมีความคล้ายกับอาการของสุข แต่รุนแรงกว่ามาก จนเห็นได้ชัด พลจำใครไม่ได้แม้กระทั่งตาโพผู้เป็นพ่อ และเมื่อทุกคนรู้ว่าพลกลายเป็นคนบ้า ต่างคนก็ต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ตาโพจึงเดินทางเข้าไปในป่าเพื่อไปหาตามั่น เพื่อหวังว่าจะช่วยให้รักษาพลให้หายเป็นปกติ เมื่อถึงกระท่อมของตามั่น ตาโพยังไม่ได้บอกกล่าวอะไร ตามั่นก็เอ่ยตอบขึ้นมาทันทีว่า
ไม่มีทางรักษาเจ้าพลให้หายหรอก ต้องแล้วแต่เวรแต่กรรมของมันนั่นละละ ไอ้โพเอ้ย เอ็งกลับไปเถอะ ข้าเตือนเอ็งแล้วนะไอ้พล ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว <laughs>
ส่วนทางด้านสุข ครอบครัวต่างพากันไปรักษาหลายที่ ทั้งด้านวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์รวมๆแล้วเวลาผ่านไปจะค่อนปี สุขก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆ จนณปัจจุบันสุขนั้นหายดีแล้ว แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนก็คือ สุขเปลี่ยนไปเหมือนเป็นคนละคนเลย ดูดีจากแต่เดิมมาก ทั้งท่าทางการพูดการจา จากตอนแรกที่ว่าเป็นคนปกติ ท่าทางของสุขอาจจะดูกวนๆตลกๆ แต่ก็ไม่ได้มีพิษมีภัยกับใคร ช่วงที่สุขพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน วาสนาก็ไปเยี่ยมเช่นกัน แต่อาจจะไม่บ่อยเท่าพล ซึ่งเป็นคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง แต่พลกลับไม่เป็นอย่างสุข พลจำใครไม่ได้เลย พูดก็ยังไม่รู้เรื่อง จนทุกวันนี้ทุกคนได้มานั่งพูดคุยกันที่บ้านวาสนา
เอ้า นั่งนั่งตาโพ เป็นไงบ้างล่ะตาโพ ผลเป็นยังไงบ้าง
ไม่ดีขึ้นเลย มันไม่ดีขึ้นเลย บางวันก็คุ้มดี คุ้มร้าย ต่างไปจากสุขที่สามารถหายดีได้เป็นปกติ
ไม่เป็นไรนะจ๊ะลุงโพ สักวันนึงพี่พลต้องหายเหมือนพี่สุขนี่แหละจ้า
เออ สุข ว่าแต่วันนั้น สุขพอจะจำได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น จำได้ครับ จำได้แค่ว่าเจอวาสนา แต่ก็ไม่ใช่วาสนา ผมก็เลยวิ่งหนีเตลิดเลย หลังจากนั้นก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยครับ
มันน่าจะเป็นผีตนเดียวกับที่หลอกไอ้พลมันแน่ๆเลย เพราะอาการมันคล้ายๆกัน เกิดขึ้นใกล้ๆกัน โอ้ ไม่รู้จะทำยังไง
ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันต่อในตอนต่อไป ขอบคุณครับ
จงเป็นเพชรที่บิน ดีกว่าเป็นก้อนหินที่สมบูรณ์